อัสสลามุอะลัยกุมครับ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาจากสถานการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้นในพื้นที่หาดใหญ่ทำให้หลายชุมชนได้รับผลกระทบอย่างหนัก รวมถึงสถานศึกษาสำคัญอย่างโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาคาร และโรงเรียนวรพัฒน์ที่มีความเสียหายในหลายส่วน ทั้งอาคารเรียน พื้นที่ใช้งาน และอุปกรณ์การเรียนการสอน ด้วยความห่วงใยต่อพี่น้องในพื้นที่ ทางมูลนิธิอิบนุอัฟฟาน และโรงเรียนอิบนุอัฟฟานบูรณวิทย์ได้ลงพื้นที่เพื่อเยี่ยมเยียนและประเมินความเสียหาย พร้อมพูดคุยกับครูและผู้บริหาร เพื่อรับฟังปัญหาที่กำลังเผชิญหลังน้ำลด และในครั้งนี้ เราได้มอบทุนจำนวนหนึ่ง เพื่อสนับสนุนการซ่อมแซมและฟื้นฟู ส่วนที่ได้รับผลกระทบ หวังว่าจะช่วยบรรเทาภาระบางส่วนของทางโรงเรียน และทำให้การเรียนการสอนสามารถกลับมาดำเนินได้โดยเร็ว อินชาอัลลอฮ์ แม้เหตุการณ์ครั้งนี้จะเป็นบททดสอบที่หนัก แต่เราได้เห็นถึงความอดทน ความเข้มแข็ง และการช่วยเหลือเกื้อกูลของทุกคน ซึ่งเป็นสิ่งที่งดงามในสังคมมุสลิมของเรา ท้ายที่สุดนี้ ขออัลลอฮ์ประทานความง่ายดาย และทดแทนสิ่งที่สูญเสียไปอย่างดียิ่ง อินชาอัลลอฮ์ เราจะผ่านเหตุการณ์ครั้งนี้ไปด้วยกันครับ วัสสลาม